ตอนนี้ผมอยู่ที่มูลนิธิสามัคคีการกุศลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะมาแก้ชงด้วยการสักการะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาหรือไท้สวยเอี้ยะ เมื่อมาถึงได้ทำบุญกับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่จะมอบเทียบแดงให้เพื่อให้เราเขียนชื่อนะครับ เมื่อเราเขียนชื่อเขียน วันเดือนปีเกิดนะครับ เขียนอายุนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมอบให้เจ้าหน้าที่เพื่อจัดชุดแก้ชงให้ หลังจากนั้นเราก็จะไปทำพิธีไหว้ฟ้าดิน แล้วก็มาไหว้ไท้สวยเอี้ยะเพื่อแก้ชงเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แต่ที่นี่จะมีเทพเจ้าอื่นๆ อีก สิบ องค์ให้ไปขอพรได้ มาที่นี่เรียกว่าขอพรได้เต็มที่ครับ ไปดูพิธีแก้ชงนะครับ ทางมูลนิธิได้เตรียมธูปไว้ให้นะครับ เราก็นับธูปจำนวน ห้า ดอกมาจุด แล้วก็ไหว้บอกกล่าวฟ้าดินนะครับ ในการจุดธูปบอกกล่าวฟ้าดินก็เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าดินรับทราบว่าปีนี้ข้าพเจ้าเกิดปีชงนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษาขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ ปักธูปห้าดอกแล้วก็ไปทำพิธีแก้ชงที่ไท้สวยนะครับ ถ้าธรรมเนียมจีนเราก็จะมีการคารวะนะครับ ฟ้าดินแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาจุดเทียนธูปเพื่อสักการะไท้สวยเอี้ยะนะครับ กระถางเทียนนะครับ ซ้ายขวา หลังจากนั้นก็จะนำเทียบแดงที่เขียนชื่อไว้มาอ่านบอกกล่าวว่าข้าพเจ้าหรือลูกนายพรภพปองทองขอน้อมสักการะไท้สวยเอี้ยะ หลังจากนั้นปักธูปสามดอกที่กระถาง เมื่อบอกกล่าวขอพรฝากดวงชะตากับไท้สวยเอี้ยะแล้ว เราก็จะนำยิ่นเตี๋ยและเทียบแดงนะครับ มาปัดจำนวน สิบสอง ครั้งนะครับ โดยอธิษฐานว่าตั้งแต่เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป เดือนธันวาคม นะครับ ไปจนถึงตรุษจีนปีหน้า ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับในชีวิตเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ หลังจากนั้นก็นำเทียบแดงที่เขียนดวงชะตาวันเดือนปีเกิดไปฝากไท้สวยเอียไว้นำเครื่องสักการะที่มีกระดาษเงินกระดาษทองนะครับ ไปเผาก็นำมาถวายไท้สวยเอียโดยคารวะถวายสามครั้งนะครับ ขอถวาย ไท้สวยเอียฝากดวงชะตาท่าน ครับ ขอท่านคุ้มครองอภิบาล ให้มีความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนานำมาวางไว้ครับ ทางมูลนิธิได้จัดเตรียมเตาเผาเครื่องสักการะกระดาษเงินกระดาษทองเอ่อเทียงเทาจี้ถังเงินถังทองนะครับ ไว้เพื่อถวายสักการะไท้สวยเพื่อให้ท่านคุ้มครองดวงชะตา และก็ปกปักรักษาให้มีความสุขความเจริญนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำพิธีเผานะครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีขาลนักษัตรน้ำ พยัคฆ์ธารา หรือเสือเล่นน้ำนะครับ ตามตำรานี้บอกว่าปีขาลชง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีวอกอยู่ตรงข้ามชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีมะเส็งกับปีกุนร่วมชงนะครับ ปีมะเส็งถือว่าชง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีกุนชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตำราหนึ่งนะครับ บางตำราก็เทียบเคียงเปอร์เซ็นต์ต่างกัน ไม่มีปัญหาครับ ไม่ว่าจะเทียบอย่างไรนะครับ ให้ทราบว่าปีนี้เป็นปีขาลชงกับปีวอก แล้วก็ปีมะเส็งปีกุนเป็นปีร่วมชงนะครับ ในแอปพลิเคชันยอดฮวงจุ้ยจะมีรายละเอียดบอกท่านทุกปีนะครับ สามารถตรวจสอบได้ และปีที่เป็นไตรภาคีคู่ส่งเสริม เราสามารถตรวจสอบปีที่เป็นไตรภาคีคู่ส่งเสริม ต่อไปผมจะมาแนะนำเรื่องการแก้ไขปีชงด้วยปีนักษัตรที่เป็นไตรภาคีคู่ส่งเสริม ติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ